อ่ะ โอเคครับทุกคนก็สวัสดีสวัสดีสาวงัดข้อทุกท่านนั่นเองนะครับผมแล้วก็คนที่หลงเข้ามาดูทุกท่านนั่นเองนะครับผมอ่ะในวันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการยืดเส้นนะครับผมหรือว่านวดนะครับเพราะว่าอ่า ในกลุ่มงัดข้อนะครับผมหรือว่าคนที่เป็นสายงัดข้ออย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับการนวดหรือว่าการยืดเส้นนะครับผมเวลา แข่งงัดข้อหรือว่าอาจจะเป็นการ จบ หลังจากแข่งงัดข้ออะไรแบบเนี้ยก็จะมีการนวดหรือว่ายืดเส้นอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเกี่ยวข้องนะในการช่วย บรรเทาช่วยยืดเส้นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ให้รายละเอียดนะครับผมคลิปนี้ไม่มี อ่าการอ้างอิงจาก ทางวิทยาศาสตร์หรือว่าให้ความรู้แบบว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะให้ความรู้โดยที่ผมเนี่ย อ่ะความคิดเห็นส่วนตัว ละกันนะครับผมอ่ะใครก็สามารถเอาไปลองปรับใช้ดูได้หรือว่า อาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ได้อ่ะลองหาข้อมูลก่อนแต่ว่าของผมเนี่ยคือเราเราเป็นคนที่ไม่มีความรู้อะไรหรอกแต่เราแค่แบบ เหมือนเราซ้อมแล้วก็อยู่กับกีฬานี้มา นานพอสมควรก็เลยแบบจับจุดอะไรบางอย่างได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผม การนวดก่อนเลยนะครับผมหรือว่าการยืดเส้นนะครับผมอ่ะถ้าเป็นสายในกีฬางัดข้อนะครับผมอ่ะก็ หลายๆคนจะมี ความเขาเรียกอะไรความเชื่อหรือว่าการ นวดหรือว่าวิชาอะไรต่างๆเนี่ยแหละเกี่ยวกับการคลายเส้นใช่ไหม อ่าถ้าเป็นนวดใช่ไหม อ่าก็ เขานิยมกันเลยก็คือการนวดแบบจิกนะครับผมจิกก็คือการใช้นิ้วของเราเนี่ย จิกไล่เส้นที่มันปวดนะครับผม อ่าปวดแบบขั้นรุนแรงเลยนะแล้วเราอ่ะเอานิ้วอ่ะไปจิกลูดนะครับผมแบบแรงมากๆนะครับผมอ่าเพื่อที่จะ ให้มันคลายเส้นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอ่า <laughs> ซึ่งฟังดูแล้วมันมันค่อนข้างที่จะเออมัน มันก็น่าจะเห็นผลนะเพราะว่าเวลาจิกอะไรเสร็จอย่างเงี้ยเออมันก็โล่งโล่งระดับหนึ่งนะครับผมแต่โล่งโล่งได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเจ็บ ใหม่ <laughs> เผลอๆเจ็บกว่าเดิมอีกเออนั่นแหละมันเพราะอะไรนั่นเองนะครับผม อ่ะก็คือเวลาเรางัดข้อมาใช่ไหม งัดข้อมาอย่างเงี้ยเออเราแขนเราได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมอ่าอยากจะบอกเลยก็คือ การที่แขนเราบาดเจ็บมาอย่างเงี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยากอยากให้มันแบบฟื้นฟูกลับมาเร็วนะครับผมไม่ใช่การนวดหรือว่ายืดเส้นคือการพักครับผม พักคือปล่อยแขนไว้เลยนะครับผมอ่าบางคนที่แขนบาดเจ็บเนี่ยก็อาจจะมีเชือกนะครับผมมาห้อยแขนห้ามให้แขนขยับเลยครับผมก็คือล็อกอยู่มุมเนี่ยให้แขนแบบไม่เกร็งไม่อะไรคือให้แขนปล่อยอยู่ในท่าที่แบบว่าสบายมากที่สุดนะครับผมอ่าบางคนก็จะเอาเชือกมาห้อยแขนอย่างเงี้ยอ่าเพื่อปล่อยปล่อยให้แขนได้พักฟื้นเราจะไม่ไปกดเส้นหรือว่าไปกระตุ้นให้มันยิ่งบาดเจ็บกว่าเดิมนะครับผมอ่าลองคิดสภาพว่า เส้นเอ็นอย่างเงี้ย มันเกิดการ ฉีกขาดไม่ว่าจะเป็นเส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้ออย่างเงี้ยมันเกิดการฉีกขาดมาแล้วระดับหนึ่ง ยิ่งเราเนี่ย ไปยืดนะครับผมอ่ะสมมุติเราเพิ่งแข่งจบมาใช่ไหม อ่าถ้าถ้าถ้า ถ้าเราบาดเจ็บมานะอ่ะกรณีนี้เราบาดเจ็บแบบขั้นรุนแรงมาเรารู้สึกปวดแบบเส้นแบบขยับแขนแทบไม่ได้อยู่แล้วเราไปยืดนะครับยืดแบบโอ้โหเอาซะสุดเลย <laughs> ยืดแบบยืดแบบสุดจริงๆอ่ะแล้วก็แบบยืดแบบขั้นแบบเอาแบบกายแบบยืดเส้นจริงๆอ่ะเออนั่นแหละและทีเนี้ยเส้นของเราเนี่ยมันได้รับการแบบ เสียหายหรือว่าบาดเจ็บมาอยู่แล้วอ่ะ อ่ามันจะมีเหมือนแบบรอยฉีกขาดใช่ไหมตามกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเราไป ยืดมันออกอีกอ่ะ ไปยืด <laughs> มันอาจจะฉีกขาดเยอะกว่าเดิมอ่าเนี่ยแหละคือทฤษฎีของผม แล้วทีนี้ ตามกลไกตามธรรมชาติร่างกายอย่างเงี้ยคือธรรมชาติร่างกายของเราอ่ะคือมันจะทำการรักษาตัวเองอยู่แล้วนะครับผม อ่าที่ผมบอกว่าให้ พัก นะครับผมนั่นก็คือห้ามไปขยับห้ามอะไรทั้งสิ้น ธรรมชาติร่างกายมันจะซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้วนะครับผมอ่ะ ก็คือพักก็คืออย่าทำอะไรกับแขนเลย อาจจะปล่อยแขนปกติก็ได้ไม่ให้มันรู้สึกปวดหรือมันรู้สึกเจ็บก็คือปล่อยแขนตามสรีระร่างกายปกติของเราอ่ะ อย่าไปออกแรงอย่าไปอะไรมันอย่าไปวอร์มอะไรเลย พักไปประมาณจนกว่าเราจะไม่รู้สึกเจ็บ ก็ระยะเวลาที่ผมสัมผัสได้นะประมาณ หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ อ่าหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์อันเนี้ยคือจะเริ่มหายแล้วอันนี้คืออาการปวดแบบปกตินะแต่ถ้ารุนแรงอย่างเอ็นลั่นอ่าเอ็นฉีกขาดหรือว่ากล้ามเนื้อแบบ อ่าเสียหายรุนแรงนะครับผมอาจจะ อาจจะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนก็มีนะครับผมถ้าเรายิ่งไปวอร์มยิ่งไปอัดกลับมาซ้อมคิดว่าเออมันน่าจะหายดีแล้วอะไรแบบเนี้ยกลับไปซ้อมอีกเอ้ามันก็ตอนตอนแรกมันก็ไม่ปวดใช่ไหมอ่ะแต่พอเราไปอัดไปซ้อมมุมเดิมอะไรอย่างนี้อีกโอ้โหปวดหนักกว่าเดิม <laughs> แล้วมันก็จะปวดวนซ้ำไปวนซ้ำมาแล้วเราก็เกิดตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมมันไม่หายปวดสักทีเออเนี่ยแหละอันนี้คือปัจจัยหนึ่งของการที่เราไม่ยอมพักแขน เราไปยืดเราไปซ้อมอัด เราไปทำให้มันเกิดการฉีกขาดเพิ่มมันก็เลยไม่หายสักทีเหมือนของผมผมเคยเอ็นลั่น รอบหนึ่งตรงนี้ เป็นอาการที่รุนแรงมากผมไปเคยเคยไปหาหมอหมอบอกว่า อ่าเส้นเอ็นอะไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นคือกระดูก <laughs> กระดูกที่มันจะเป็นอ่าเส้นเอ็นที่มันจะเป็นจุดจุดศูนย์รวมที่มันไปยึดเกาะกับกระดูกอะ มันเส้นเอ็นอะมันไปดึงกระดูกออกมาให้มันหลุดหลุดออกมาแต่มันหลุดไม่หมดของผมอะ และทีเนี้ยตามธรรมชาติใช่ไหมหมอเขาก็บอกว่าตามธรรมชาติเนี่ย คือร่างกายมันจะดึงกระดูกกลับไปอยู่ดี อ่ะเห็นไหมมันจะดึงกระดูกกลับไปสมานตัวเอง ร่างกายมันจะซ่อมแซมตัวเองได้ แต่ทีเนี้ย ของผมอ่ะ คือพอกระดูกหรือว่าร่างกายเนี่ยมันกำลังซ่อมแซมตัวเองใช่ไหมผมก็ไปอัด <laughs> แล้วไม่ได้อัดเบาๆนะอัดยกแบบบ้าคลั่งเหมือนเดิม ทำให้ตัวของกระดูกเนี่ยมันไม่กลับไปสมานกับอ่าจุด จุดติดของอ่าจุดศูนย์รวมของที่มันจะไป ยึดติดกับตรงเนี้ยที่มัน ที่มันแบบโดนเส้นเอ็นดึงออกมา แล้วมันก็ ไม่กลับไปสมานสักทีทำให้ผมเนี่ยใช้เวลาในการฟื้นตัวเนี่ย จากจะแค่สามเดือนใช่ไหมสองสามเดือนเนี่ยเอาจริงๆมันมันเริ่มหายแล้วนะแต่ผมอัดอยู่อย่างเงี้ย อ่าใช้เวลาเป็นปีเผลอๆ ปีนึงแล้วก็อีก อีกเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเริ่มดีขึ้น แต่มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแหละแต่แค่มันแบบมันไม่หายสนิทอ่าตอนนี้ก็ก็กลับมางัดได้แล้วแบบปกตินะครับผมแล้วก็ อ่าน่าจะหายสนิทแล้วแหละการใช้แขนอะไรเนี่ยก็กลับมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คือ <laughs> อันเนี้ยเนี่ยคือผมแบบแนะนำตามประสบการณ์เลยนะคือเราต้องพักจริงๆนะคนที่แบบว่าอ่าเกี่ยวกับเอ็นเส้นเอ็นข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับการ งัดข้ออ่าเห็นไหมเวลาเราไปงานแข่งหรือว่าเราไปงัดข้อกับเพื่อนใช่ไหมครับผม เวลาเรางัดข้ออย่างเงี้ย อ่าเราก็มีการวอร์มกันอะไรเอออันนี้ก็น่าจะเป็นความรู้พื้นฐานใช่ไหมแล้วก็วอร์มแขนแล้วก็งัดกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วพอเรางัดไปสักพักหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะ พวกกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นอย่างเงี้ยมันเริ่มเกิดการตึงใช่ไหม บางคนเนี่ย ยัง งัดยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าเส้นเอ็นมันตึง เพราะว่าเลือดเนี่ย มันมาคั่งแถวแถว อ่ากล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรต่างๆในแขนเนี่ยเหมือนกับเรายกดัมเบลใช่ไหม พอยกดัมเบลปั๊มปั๊มไปอย่างเงี้ยโอ้ยกล้ามฟูกล้ามแน่นพอพอมันแน่นมากๆอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราขยับแขนลำบาก ใช่ไหมอ่าพอมันฟูเยอะๆพอเราเรางัดกันเยอะๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าโอ้โหกำมือไม่ค่อยอยู่อะไรแบบนี้ <laughs> มันจะแน่นไปหมดเลยอ่านั่นแหละแล้วเราก็ไปยืด <laughs> เราไปยืดเส้นเราไปอะไรอย่างเงี้ยไปยืดให้เส้นมันคลายตัว อันเนี้ยแหละคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เวลาเรางัดต่อ ทำให้เราบาดเจ็บ ปกติเนี่ยเวลาเลือดมันมาคั่งหรือว่าเราปั๊มกล้ามเนื้อให้มันแบบฟูมันเต็มอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อมันพร้อม มันพร้อมอ่าในการใช้งาน หนักๆหรือว่าใช้งานแบบอันเนี้ยเต็มประสิทธิภาพอยู่แล้วอ่ะ อย่างเงี้ยสมมุติเราปั๊มจนแบบกล้ามมันฟูแล้วใช่ไหมกล้ามเนื้อมันพร้อมแล้วอ่ะ กล้ามเนื้อมันบีบตัวมันเกร็งตัว อย่างเงี้ยมันก็เลยดึงเส้นเอ็นอ่ะ ให้มันแบบให้มันให้มันเรารู้สึกว่าเออมันมันตึงมันอะไรแบบเงี้ยเออคือกล้ามเนื้อมันบีบ มันบีบดึงเส้นเอ็นเข้าเข้าแบบ ให้มันแน่นอ่ะเออนั่นแหละผมไม่รู้นะทางวิทยาไอ้ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละ แล้วทีเนี้ย อ่า เราไป ยืด ให้มันแบบ ให้กล้ามเนื้อที่กำลังเกร็งตัวอยู่อะหรือว่าเส้นเอ็นอะที่มันกำลังแบบหดตัวหรือว่าเกร็งตัวในพร้อมที่จะ งัดพร้อมที่จะยกน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ย เราไปยืดให้มันคลายออก <laughs> คิดสภาพไหมเราไปยืดให้มันคลายออกอ่าจังหวะที่เรายืดอย่างเงี้ย มันอาจจะฉีกขาดแล้วก็ได้ ฟืบเห็นไหมพอเวลามันเกร็งตัวอย่างเงี้ยเราไปยืดมันอะ ยืดปุ๊บมันอาจจะฉีกขาดตอนนั้นแล้วก็ได้แต่เราแค่ยังยังไม่รู้สึก แล้วทีเนี้ย พอเรายืดออกมาแล้วใช่ไหมกล้ามเนื้อเกิดการคลายตัวเส้นเอ็นคลายตัวอะไร อ่าคลายตัวหมดแล้วเราไป เกร็งอีกครั้งเกร็งปุ๊บมันเกิดการหดตัวแบบ อ่ากระทันหันอ่ะเหมือนกับเราดึงชักกระเยอะเชือกอ่ะดึงแบบหดตัวกระทันหันอ่ะปุ๊บ แล้วเชือกแบบ <laughs> มันมันแบบมันคลายตัวไปแล้วนะเออมันไม่เกิดการแบบเกร็งตัวหรือว่าพร้อมที่จะอ่าพร้อมที่จะเกร็งแบบเต็มที่อ่ะแล้วเราไปเกร็งเกร็งแขนแบบปุ๊บกระทันหันอ่ะมันเกิดการฉีกขาดแบบ ฉีกขาดแน่นอนอ่าเนี่ยแหละ อันเนี้ยคือสาเหตุว่าทำไม เวลาเรางัดข้อเราไม่ควรยืดเส้นไปด้วยงัดไปด้วย กล้ามเนื้อเนี่ยพอมันเกร็งตัวเสร็จแล้วปุ๊บ มันมันพร้อมงัดแล้วปุ๊บแล้วเราไปยืดอีกมันคลายตัวแล้วมันไม่พร้อมงัดแล้วแล้วเราก็ไปงัดอีกปุ๊บมันก็เกิดการเกร็งแล้วก็ฉีกขาด ฉีกขาดเออนั่นแหละ มันก็เลยเป็นว่าทำไมเราเนี่ยไปงัดข้อถึงว่า เราบาดเจ็บบ่อย ทำไม งัดข้อกับซ้อมที่บ้านอย่างเงี้ยทำไมงัดข้อเราบาดเจ็บกลับมาที่บ้านบ่อยจังเลยทั้งที่ที่บ้านเราซ้อม น่าจะซ้อมหนักกว่าตอนที่ไปงัดอีกทำไมเราถึง บาดเจ็บ <laughs> ง่ายอะไรขนาดนั้นเนี่ยแหละคือปัจจัยหลักที่ว่าทำไมเราถึงงัดข้อแล้วบาดเจ็บค่อนข้างที่จะง่าย อ่ะ ก็จะมี การงัดข้อระดับโลก อ่ะระดับโลกที่ผมเคยเห็นนะเขาไม่ค่อยยืดกันนะ อ่ะลองสังเกตดูเวลาเขางัดข้อกันไม่ว่าจะเป็นระดับโลกหรือว่าระดับที่เขาเป็นมืออาชีพใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยยืดเส้นแบบ เขาจะไม่ยืดเลยอ่ะส่วนใหญ่เขาจะเอาแขน ยกแขนขึ้น แล้วก็ไล่ครับทุกคน ไล่ให้เลือดมันวิ่งย้อนกลับ อ่ะเห็นไหม หัวใจเนี่ยมันจะสูบสูบฉีดเลือดใช่ไหม ถ้าเราเอาแขนลงอย่างนี้ปกติใช่ไหมหัวใจเนี่ยมันก็จะสูบฉีดเลือดทั่วร่างกายพออันนี้มันกล้ามมันฟูมันอะไรอ่ะมันก็สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนแขนฟืบ ใช่ไหมมันก็จะตึงมันก็จะแน่นมันก็จะฟูเสร็จแล้วเราต้องไล่เลือดกลับครับผมอ่ะยกแขนให้เหนือกว่าหัวใจ เนี่ยเลือดเลือดมันจะไหลลงมามันจะมันจะสูบฉีดเลือดขึ้นขึ้นไปได้ยาก ตามแรงโน้มถ่วงของโลก ยกขึ้นปุ๊บเราก็ไล่ ไล่เลือดเนี่ย แค่เนี้ย เราไม่ต้องไปยืดเส้นอะไรเลยไล่เลือดไล่อะไร ให้ให้เลือดมันอะ ไหลย้อนกลับมาเพื่อให้แขนอะมันสามารถที่จะกำได้ออกแรงได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยที่เรานั้นไม่ต้องไปยืด เส้นเลย บางคนติดนิสัยยืดเส้นจริงๆ พองัดได้ อ่ะผมผมผมก็เป็น <laughs> อย่าว่าแต่คนอื่นเลยตอนนี้ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะปรับปรับใหม่ อ่ะ พอพอเรางัดใช่ไหมอ่ะเรารู้สึกว่าเราออกแรงได้ไม่ดีละเพราะว่าเลือดอะไรต่างๆเนี่ยมันมาคั่งกล้ามเนื้อมันฟู ออกแรงไม่ได้แล้วก็ไล่ เนี่ยระดับโลกผมผมเห็นเขา ไล่เลือดกันใช่ไหมฟึบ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 ไล่เลือดลูดไล่เลือดแต่เขาไม่ได้ทำการยืดนะ ถ้ายืดนี่เรียบร้อยเลยบาดเจ็บง่ายมาก <laughs> นี่ พอพอบาดเจ็บแล้วมันมันจะรู้สึกว่าเราออกแรงไม่ได้ละมันจะบาดเจ็บแบบโอ้โห แรงมันจะหายแบบหายไปเลยอ่ะเออเนี่ยอันเนี้ยคือเราพลาดกันเยอะ ว่าทำไมแบบ เออเราไม่ควร นวดนวดจิกนวดแบบจิกไล่เส้นหรือว่าเราไม่ควรยืดกล้ามเนื้อ เราแค่เนี่ยแค่ไล่ไล่เลือดลงมาอ่ะ ให้ให้เลือดให้เลือดมันไหลลงแล้วมือเราจะเริ่มเออเริ่มรู้สึกดีขึ้นเริ่ม อ่าเริ่มกลับมาขยับได้ดีขึ้น แล้วทีนี้ อ่าระหว่างพักเราก็ปล่อยแขนปกติตามสบายเลยให้แขนมันรีแลกซ์ให้กล้ามเนื้อมันไม่เกร็ง แค่เนี้ย เออ <laughs> แค่เนี้ยแหละครับผมอ่ะแล้วก็ อ่า การ งัดข้อ เสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะหลังจากจบงานอย่างเงี้ยหรือว่าหลังจากที่เราไปแข่งมาไปซูเปอร์แมตช์มาใช่ไหมเราเกิดการ ปวด เส้นเอ็น ปวดเส้นเอ็นปวดร้าวขยับแขนไม่ได้จี๊ดแป๊บเส้น หรืออาจจะปวดร้าวตามกระดูกอะไรต่างๆอย่างเงี้ย อ่ะสิ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับผมคือพักเลยครับ <laughs> พักจริงๆคือเราอย่าไป ยืดหรือว่าเราอย่าไป กดจิกอ่ะเห็นไหมตามที่ต้นคลิปผมบอกเลยเพราะว่ายิ่งเราไปไปนวดนะครับผมไปนวด หรือว่าเราไปจิกมันหรือว่าเราไปยืดมันนะครับผม มันทำให้เส้นหรือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยฉีกขาดมากกว่าเดิม ถ้าเรารู้สึกปวดจริงๆทำยังไง น้ำแข็ง น้ำแข็งประคบเลยครับผม ปึ๊บแต่มันไม่ใช่วิธีการรักษานะพวกน้ำแข็งประคบหรือว่าอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเป็นการ อ่าช่วย ช่วยแบบว่าบรรเทาอาการเจ็บปวดมากกว่านะครับผมสิ่งที่จะทำให้มันหายจริงๆนั่นก็คือกระบวนการร่างกายเราต้องมาจากข้างในหนึ่งนอนหลับ นอนหลับให้เต็มที่สองกินโปรตีนโปรตีนนี่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอ่า มันช่วยในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อหรือว่า ส่วนต่างๆของร่างกายโปรตีนสารอาหารครบ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ พัก ประมาณถ้าถ้าบาดเจ็บหนักสุดๆนะถ้าเราพักจริงๆอ่ะผมให้เลยถ้าถ้าเราพักดีจริงๆไม่ไปยืดไม่ไปอะไรมันอ่ะ ผมให้เลยเดือนสองเดือนสามเดือนหายแน่นอนแต่ถ้าใครยังไปยืดยังไปกดแรงๆให้มันฉีกขาดหนักกว่าเดิมโอ้โหลากยาวเป็นปีเหมือนผมจริงๆมันมันจะไม่หายมันเหมือนจะหายนะแต่พอเราไปงัดอีกอ่ะมันก็กลับมาปวดอีกมาเจ็บอีกแบบ เออเนี่ย ที่หลายคนสงสัยหรือว่าหลายคนเป็นตอนเนี้ยผมเชื่อว่าต้องมีคนเป็น ที่ว่ามันเหมือนจะหายนะแต่พอเราไปงัดมาอีกอ่ะมันงัดงัดไม่ได้งัดเยอะนะงัดแบบนิดนึงหรือว่าเราแบบไปซ้อมมุมที่แบบมุมเดิมอะไรแบบเนี้ย มันก็กลับมาเจ็บอีกอ่ะอันเนี้ยแหละมันมันเป็น อะไรแบบเล็กๆน้อยๆที่เรามองมองข้ามหรือว่าเรายังเรายังไม่ไม่รู้นะเกี่ยวกับการยืดเส้นหรือว่าอะไรพวกเนี้ย เอ้าแล้วการยืดเส้นอย่างเงี้ยมัน มันทำได้ไหมทำได้ คือต้องบอกก่อนเลยว่าการยืดเส้นหรือว่าการนวดอย่างเงี้ยมันช่วยให้ผ่อนคลายผ่อนคลายคือมันจะช่วยให้แขนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสบายขึ้น แล้วเราจะทำได้ตอนไหนอ่าอันนี้หลายคนมองแต่ข้อเสียแล้วใช่ไหมอ่ามามองข้อดีของการนวดบ้าง การนวดเนี่ย อ่า ก็คือ เราเนี่ยสามารถนวดได้ปกติแต่ว่านวดได้ปกตินี่คือแขนเราเนี่ย นวดตอนที่แขนอ่ะ ไม่ได้รู้สึกบาดเจ็บหรือว่าไม่ได้รู้สึกแบบว่าบาดเจ็บขั้นรุนแรงอ่ะเออ พอพอเข้าใจ feel ไหมคือเราแบบอาจจะล้าแขนตึงแขนหรือว่าอาจจะเมื่อยอะไรแบบนั้น นวด นวดเพื่อให้เลือดอ่ะมัน มัน เขาเรียกอะไรนะเลือดเลือดอ่ะมันนวดนวดเพื่อไล่เลือดให้มันมา เลี้ยงให้มาแบบไล่แบบเขาเขาเรียกอะไรนะ แขนเราอ่ะมันจะมีเส้นเลือดใช่ไหมเวลาเราบีบใช่ไหมบีบอย่างเงี้ยมันเหมือนเราไปดัก ดักทางเส้นเส้นเลือดแป๊บหนึ่งอ่ะเลือดมันก็จะไหลวนเวียนกับตัวเราตลอดพอนวดปุ๊บ อ่ะปุ๊บใช่ไหมเลือดเลือดมันก็จะหยุดเหมือนเราไปบีบสายยางอ่ะบีบสายยางไม่ให้น้ำผ่านอ่ะ บีบปุ๊บเสร็จแล้วเลือดมันก็ผ่านไปไม่ได้ แล้วก็พอเราปล่อยอย่างเงี้ยเลือดมันก็ผ่านมาปกติมันเหมือนแบบการนวดการอะไรเนี่ยมันเป็นการทำให้เลือดอย่างเงี้ยมัน อาจจะไหลเวียนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็มั่วๆเอา <laughs> มันก็เออมันก็ช่วยให้แขนผ่อนคลายอะไรแบบเนี้ยอ่ะนวดตามจุดต่างๆไล่กล้ามเนื้อที่มันเกร็งตัวให้มันให้เส้นมันยืดให้เส้นมันผ่อนคลายบางคนแบบอ่าฝึกงัดข้อใช่ไหมมันก็เกิดการตึงของเส้นเอ็นอะไรแบบเนี้ย เราก็เกิดอ่าเราเราก็เกิดว่าเราก็ยืดเส้นนะครับผมเพื่อให้อ่า เส้นเนี่ยมันไม่เกร็งตัวสมมุติอย่างคนที่ซ้อมงัดข้อเยอะๆใช่ไหมอ่าเราจะสังเกตได้เลยถ้าคนซ้อมเยอะๆนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ยืดแขนเขาจะอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ผมก็เคยเป็นแล้วผมตอนนี้ผมเริ่มยืด ยืดเส้น ในการช่วยเนี่ยแขนเขาจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดการตึงของเส้นเอ็นเป็นเวลาหลายปี เส้นเอ็นมันก็ตึงอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็นิ้วมือนิ้วมือเนี่ยบางคนเนี่ยจะกำไม่ได้ เนี่ย มันมันจะแบสุดไม่ได้เพราะว่าเส้นเอ็นอย่างเงี้ยมันตึงอ่าแล้วก็ไม่ค่อยได้ยืดนะครับผม อ่าการยืดเนี่ยเรายืดตอนที่เราแบบว่า อ่าหลังออกออกกำลังกายเสร็จก็คือ หลังจากที่เราซ้อมปกติซ้อมที่บ้านซ้อมเวทยกน้ำหนักอะไรเงี้ยแล้วกล้ามเนื้อมันตึงแต่เราไม่ได้บาดเจ็บนะแค่กล้ามเนื้อมันตึง กล้ามเนื้อมันตึงกล้ามเนื้อมันเกร็งอะไรเงี้ยเรา ต้องย้ำว่าหลังออกกำลังกายเสร็จนะ ไม่ใช่ว่าเราไปยืดแล้วเราก็ไปยกต่ออย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นวนเวียนไปกับไอ้ อ่าอะไรนะที่ผมพูดไปตอนแรกอ่ะเออนั่นแหละแล้วก็เรา ยืด ฟืบอ่ายืดให้มันผ่อนคลายเพื่อให้เส้นเอ็นมันไม่เกร็งตัวการขยับแขนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันก็ดีขึ้นเห็นไหม แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่เส้นเอ็นแบบมันมันมันตึงนะเพราะผมไม่ค่อยได้เพราะผมฝึกค้างฝึกยกค้างฝึกอะไรบ่อยมากแล้วเส้นเอ็นมันตึง ตึงเสร็จแล้วผมก็พยายามยืดช่วงนี้ยืดให้มันแบบ อ่าให้มันผ่อนคลาย อะไรประมาณนั้นเออนี่ก็ช่วยได้เพราะว่าถ้าตึงมากๆอย่างเงี้ยคือเราจะไม่สามารถไปไปเล่นกีฬาอื่นหรือว่าทำอย่างอื่นได้แบบมีประสิทธิภาพเพราะว่าพอเส้นมันตึงอยู่อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวพอเส้นมันตึงอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราไปถือดัมเบลหนักๆใช่ไหมเราจะไม่สามารถปล่อยแขนให้สุดได้ พอเราปล่อยแขนให้สุดอย่างเงี้ยเส้นตึงอ่ะพอเราปล่อยแขนสุดอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่ะมันจะจี๊ดมันจะเจ็บ มันจะเจ็บเส้นเพราะว่าเส้นมันตึง ยิ่งเราทำแขนให้ตรงอย่างเงี้ย มันเส้นด้วยความเส้นที่มันตึงอ่ะมันจะปวดอ่ะเหมือนคนที่ไม่ได้ฝึกแยกขา เห็นไหมคนที่เขาเล่นอะไรนะเล่นยิมนาสติกหรือว่าโยคะอะไรเนี่ยที่เขาสามารถแยกขากางขาได้เลยนะถ้าเส้นเอ็นเรามันไม่เคยฝึกมันไม่เคยยืดมันไม่เคยตึงอย่างเงี้ย มันจะปวดนะเวลามันยืดแบบตรงๆอ่ะอ่ะเวลาเราจะใช้ใช้งานปกติเงี้ยสมมติเราจะไปเล่นดัมเบลเล่นกีฬาอะไรอย่างอื่นที่มันต้องถือแขนตรงๆอะไรแบบเนี้ยหรือว่าใช้งานอะไรต่างๆเงี้ยแขนเราเส้นมันตึงอยู่อย่างเงี้ย มัน มันมันจะมันจะไปต่อมันก็ปวดจี๊ดอะไรแบบนี้เอออันเนี้ยแหละคือมันเป็นข้อเสียของการที่เราไม่ได้ยืดเส้นหรือว่าเราไม่ได้นวดผ่อนคลายอะไรต่างๆเงี้ย ให้เส้นมันคลายตัว มันก็สะสมหลายปีมันน่าจะเกิดแบบผังผืดหรือว่าเส้นเอ็นมันมันตึงอะไรประมาณเนี้ย มันก็ทำให้แขนเรามันมันกลายเป็นแบบ <laughs> ตามกีฬาที่เราเล่นอ่ะเออนั่นแหละ วิธีแก้อย่างไงอย่างเงี้ยแหละคือการยืดเส้นนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือข้อดีของการนวดหรือว่าการยืดเส้นคลายเส้นอะไรต่างๆเนี่ย โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับอ่าสาวงัดข้อหรือว่าคนที่จะมาดู อ่าหลงหลงเข้ามาดู นั่นเองนะครับผมเพราะว่าอ่าเทคนิคอย่างเงี้ย มันไม่ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องเล่นงัดข้ออย่างเดียวคือมันสามารถปรับใช้ได้ทุกกีฬาเลยนั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ยาวนิดนึงนะบางคนอ่าดูคลิปไม่จบเดี๋ยวมาแอนตี้นะครับผมว่าเออแล้วสรุปมันนวดมันอะไรดีไหมนะครับผมดูให้จบนะครับผมนวดยืดเส้นมีข้อดีและก็มีข้อเสีย ดูให้จบคลิป <laughs> พอตอนแรกผมพูดข้อเสียไปเยอะไงพอพอมาหลังๆอย่างเงี้ยเออคนคนดูไม่จบเลยเดี๋ยวคอมเมนต์ว่าผมอีกโอเคครับผมโอเคไปละคลิปนี้ยาวนิดนึงโอ้โหยี่สิบนาทีเลยยี่สิบสามโอเคครับผมไปละ